อย่างที่เห็นในรายงานเมื่อสักครู่นะครับบางจุดทั้งที่ยะลาและปัตตานีเนี่ยที่ที่ไม่เคยท่วมก็ท่วมนั่นเลยทำให้ทั้งหน่วยงานภาครัฐและคนในพื้นที่ตั้งตัวไม่ทันครับ
ปัตตานีต้องรับน้ำจากจังหวัดยะลาด้วยนะคะซึ่งในจังหวัดยะลาจุดที่หนักที่สุดจุดหนึ่งคือที่บ้านหน้าถ้ำค่ะผู้ประสบภัยกำลังรอความช่วยเหลืออีกเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางก่อนเป็นอันดับแรกนะคะโดยสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและลำเลียงผู้สูงอายุที่ติดอยู่ในบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติในบินบรรลือฤทธิ์และเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุออกจากบ้านในซอยมหะบ้านหน้าถ้ำอำเภอเมืองยะลา ทั้งคู่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะเป็นบ้านชั้นเดียวและน้ำท่วมในระดับที่เกินครึ่งหลัง ตัวคุณยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นอนอยู่บนฟูกส่วนคุณตามีอาการมือสั่นเพราะว่าแช่อยู่ในน้ำมานานถึง2วันแล้วโดยไม่ได้รับประทานอาหารท้ายที่สุดช่วยเหลือทั้งคู่ออกมาได้อย่างปลอดภัย ระหว่างทางที่เจ้าหน้าที่นำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เข้าไปช่วยเหลือจะเห็นว่าบ้านหน้าถ้ำระดับน้ำสูงค่ะมีผู้ประสบภัยบางคนหนีขึ้นไปอยู่บนชั้น2ของบ้านตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ มีบางจุดที่ไปเจอวัวนับ10ตัวถูกผูกเอาไว้กับต้นไม้บางตัวกำลังจะจมน้ำเจ้าหน้าที่จึงตัดเชือกให้วัวตัวใหญ่เดินขึ้นจากน้ำได้แล้วก็อุ้มวัวตัวเล็กลงเรือท่ามกลางฝนที่ตกลงมาเติม เจ้าหน้าที่ยังเร่งช่วยเหลือผู้ป่วยผู้สูงอายุก่อนเป็นกลุ่มแรกนะคะอย่างสองคนนี้ที่กำลังอพยพเป็นหญิงตั้งครรภ์และหญิงสูงอายุที่แจ้งว่ามีอาการหายใจไม่ออก โดยเจ้าหน้าที่นำรถยกสูงพาออกจากบ้านและใช้เรือลำเลียงต่ออีกครั้งหนึ่งอพยพไปตามทางที่ถูกน้ำท่วมเพื่อส่งโรงพยาบาลค่ะ
ท่านผู้ชมลองชมภาพนี้ครับนี่เป็นภาพผังเมืองยะลาที่ ThaiPBS บันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะครับถนนทุกสายตัดเชื่อมกันคล้ายกับใยแมงมุมครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่ศูนย์กลางของเมืองนะครับวงในสุดเป็นสถานที่ราชการครับวงที่2คือบ้านพักข้าราชการและวงเวียนที่3เป็นโรงเรียนและโรงพยาบาลครับผังเมืองยะลาเนี่ยถูกยกให้เป็นผังเมืองที่ดีที่สุดอันดับที่23ของโลกนะครับในปี 2560 แต่ตอนนี้กำลังถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่ครับ10 ตำบลในเขตเมืองยะลาถูกน้ำท่วมครับบริเวณถนนเข้าอำเภอเมืองยะลารถยนต์และรถจักรยานยนต์เสียหายครับเพราะขนย้ายไม่ทันนะครับบ้านเรือนซึ่งส่วนใหญ่เป็นร้านค้าที่สร้างติดกันถูกน้ำท่วมครับ
ส่วนที่ย่านเศรษฐกิจเขตเทศบาลตำบลฉลุงอำเภอเมืองสตูลถูกน้ำท่วมเช่นกันค่ะผู้ค้าต้องขนย้ายสินค้ามาวางขายบริเวณปากทางเข้าตลาด ส่วนบนถนนสายเอเชียจากตำบลฉลุงมุ่งหน้าไปยังอำเภอละงูมีน้ำท่วมขังระยะทาง1กิโลเมตรต้องปิดการจราจร1ช่องทาง นายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำในลำคลองซึ่งเป็นจุดรับน้ำและบอกว่าจะนำเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ย้ายสิ่งกีดขวางทางน้ำออกเพื่อช่วยระบายน้ำให้เร็วขึ้น ส่วนที่จังหวัดพัทลุงเจ้าหน้าที่พบร่างหญิงอายุ 49 ปี ถูกน้ำป่าซัดร่างเมื่อ 3 วันก่อน ขณะพาหลานชายวัย 3 ขวบไปเที่ยวเล่นบนถนนที่มีน้ำไหลผ่านค่ะ
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับสั่งการให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับบินด่วนลงพื้นที่ภาคใต้ครับเพื่อประสานงานกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะลงพื้นที่ในวันพรุ่งนี้ครับเบื้องต้นทราบว่าในพื้นที่ต้องการเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์นะครับเพื่อลำเลียงผู้ประสบภัยจึงสั่งทุกเหล่าทัพระดมเครื่องมือและสรรพกำลังครับแล้วก็ให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารประสานทุกหน่วยงานดูแลเรื่องอาหารด้วยครับ
ขณะที่พลตรีธนาทิพย์สว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมระบุว่าปัจจุบันในภาพรวมมีพื้นที่ประสบภัย 7 จังหวัดค่ะคือสุราษฎร์ธานีสงขลาสตูลนครศรีธรรมราชปัตตานีนราธิวาสและจังหวัดยะลามีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 130,000 ครัวเรือนโดยกำชับเหล่าทัพจัดกำลังพลชุดเฝ้าระวังช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที